นั่นน่ะ
เนาะ
มะละกอ
น่ะมีมะละกอแล้วมีอะไรอ่ะพาป้าไปดูพาป้าไปดูป้าจะเดินไปรถพอดี ชวนป้ากิน โอ้ยมันยังดิบอยู่เลยลูก ต้องมาทำส้มตำอ่ะให้แม่ตำส้มตำแล้ว ตำกล้วยตำมะละกออะไรอย่างเงี้ย ลูกสุกๆไม่มีเหรอครับ จะได้ทานเป็นผลไม้หลังอาหาร พาป้าไปดูลูกที่มันเหลืองๆที่ลูกมีไหมต้นไหนเห็นบ้างไหม โอ้โหดู กล้วยนะคะ โอ้โหนู่นอีกค่ะ มาพักเถอะค่ะ น่าพักจริงๆ คืนละแค่แปดร้อยห้าสิบนอนได้สี่ท่านสบายๆสองเตียง มีไหมครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูในคลิปอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นลูกของน้องนะคะ ที่ชื่อน้องสองนะคะ เป็นผู้ดูแลค่ะ ตอนนี้ท่านเจ้าของก็ ปิดกิจการเรื่องบ้านพักอยู่ก็ส่งน้องเนี่ยค่ะ มาดูแลนะคะ เป็นสาวลาวค่ะ แต่ว่าขยันมาก
มะละกอพิเศษ
ฮะ พิเศษยังไงอะครับ
นั่นนี่
มะละกอพิเศษ พันไหนว่ามะละกอพิเศษไปดูนะคะ
นั่นน่ะ
ไหน
มะละกอพิเศษสุกแล้วนั่นน่ะ
มะละกอพิเศษสุกแล้ว ไหนอะ
นั่นน่ะ
อุ้ย <laughs> นี่มันหม่อนลูก อ่ะเก็บมาลูกดำๆมะละกอพิเศษนะคะ อุ้ยลูกแดงเปรี้ยวเลยลูกเอ้ย
ลูกแดง กินเป็นอ่ะ
เป็นหมดแล้วป้าก็กินเป็น โอ้โหมายื่นให้ต่างหากขอบคุณครับ นี่นะครับ กินเข้าไปได้ โอ้ยเขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะเขายอมเสียสละกินลูกแดงเปรี้ยวๆแล้วก็เอาลูกดำ หวานๆไว้ให้เราเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลย มีต้นแครด้วย
แล้วก็มีต้นส้มโอด้วย
เหรอต้นส้มโอ
มีลูกมันด้วยนะ
นะจริงป่ะพาไปดูได้ไหมโอ้ยมันแฉะป้าไปไม่ได้หรอกป้าน้ำหนักเยอะเดินไปมียุบอะลูกเราไปดูแม่ผัดกะเพราก่อนไปไปดูแม่ทำกับข้าวก่อนไปป้าหิวแล้วถ้าป้าขาดอาหารนะป้าแย่เลยอะลูก
นั่นไงเชอรี่เปรี้ยว
เชอรี่เปรี้ยวโอ้โหเขาพาเที่ยวนี่ไงคะ เชอรี่เปรี้ยว นี่ค่ะโอ้โห เฮ้ยในรถป้ามีพริกเกลือด้วยนะคะป้ามีพริกเกลือประจำรถด้วยนะคะไปที่ไหนเจออะไรเราสามารถที่จะจิ้มได้เลย
นั่นน่ะสับปะรดกินไม่ได้
ไหนนั่นน่ะสับปะรดกินไม่ได้เป็นยังไง
นั่นน่ะ
อ๋อ เออจริงด้วยเดี๋ยวดูใกล้ๆดูสิคะ ลูกคล้ายสับปะรดมากเลยค่ะ ไม่รู้ต้นอะไร แต่หลานชายบอกว่ามันคือสับปะรดกินไม่ได้ ส่วนเมื่อกี้คือมะละกอพิเศษใช่ไหมคะ ลูกหม่อนหนูเรียกมันว่ามะละกอพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่
เขามีชื่อของเขาค่ะ อันนี้เราก็ต้อง
นั่น ไงสไลเดอร์
นั่นสไลเดอร์นั่นป้าเจอมะละกอลูกเหลืองแล้ว แต่ว่ามันเน่าแล้ว เห็นปะ ลูกหนึ่งเล็กๆนู่นนะที่ลงรถน่ะ มันเน่าแล้วช่างมันเถอะลูก ปล่อยให้นกไป เก็บไว้ให้นก เก็บไว้ให้นก ไปเราไปดูแม่ทำผัดกะเพราก่อนเร็วป้าหิวแล้ว ป้าขาดสารอาหารไม่ได้ป้าไม่มีแรงเดิน ไป ไปดูเจ้าปลาเข็มด้วยป้าเจ้าปลาเข็มเฝ้าต้นทาง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผัดกะเพราโดยสาวลาวค่ะ